สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยนะ อ่ะ ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยจริงๆ ที่คลิปนี้มาช้า คือกว่าจะหาเวลามาทำได้อะก็ผ่านไปหลายวันละ ถึงจะช้าไปหน่อย แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมานะ อาจถึงจะไม่รู้ว่ายังมีคนรอดูอยู่หรือเปล่า แต่ไม่เป็นไร
私の治療は刺激的だから覚悟してね。
Mitsuki โอเอโดะ ตัวละครที่เป็น main หลักของเนื้อเรื่องกิจกรรมประจำเดือนนี้อ่ะกิจกรรมของด็อกเตอร์มิสึกิ เอาจริงๆตัวกิจกรรมอ่ะก็เข้ามาตั้งแต่หลายวันแล้วเนาะอ่ะตั้งแต่ตอนที่ตู้ของชิโอริแอนด์ฮัตสึเนะที่เป็นตู้ Princess Fest เข้ามา แน่นอนว่าตัวของมิสึกิร่างนี้จะเป็นแค่ตัวละครระดับธรรมดาเท่านั้น ก็คือไม่ใช่ตัว limit มีโอกาสออกรูเลตจากตู้อื่นได้ หรือเราจะเก็บเศษให้ครบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เศษเพื่อแลกตัวเอาก็ได้เหมือนกัน อ่ะซึ่งตู้นี้ก็กำลังเข้าเซิร์ฟไทยอยู่เลย เข้ามาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเนาะ แล้วก็อยู่ถึงแค่วันที่ สอง มกราคมเท่านั้นเอง อ่ะเรียกว่าระยะเวลาสั้นมาก อยู่ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ อ่ะ มาดูกันที่ตัวของมิสึกิ สำหรับเวอร์ชันนี้ โอเอโดะ จะเป็นร่างที่สองของมิสึกินะ เรียกว่าใช้เวลานานเหมือนกัน คือเกมเปิดมา สาม ปีครึ่งอ่ะ อ่า ถ้าเป็นตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟญี่ปุ่นก็คือ สาม ปีครึ่งเลยนะ กว่าจะได้ร่างที่สอง สำหรับมิสึกิเวอร์ชันนี้ก็เรียกว่ายังคงคอนเซปต์เดิมจากเวอร์ชันแรกมาอยู่ อ่า ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ยืนอยู่แถวกลาง สกิลที่สามารถลดเกราะได้ แล้วก็ทำให้ติดคำศัพท์เหมือนกับร่างแรกเลย ส่วนไอเทมสวมใส่ อ่า เรียกว่าเป็นสาย damage ดีหรือเปล่า เพราะว่ามีอาวุธแค่สองช่องเท่านั้นนะ ทำให้เครื่องป้องกันนะเพิ่มขึ้นมาเป็นสองช่อง แต่ว่าเครื่องประดับอันนี้ก็เป็นของสายโจมตีทั้งคู่นะ เรียกว่าสัดส่วนของไอเทมอ่ะจะเป็นสาย damage สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของสาย defense เนาะ ค่า stat พลังโจมตีจะมีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย อ่ะ แล้วก็ค่า critical ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มีพลังป้องกันกายภาพอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า พลังป้องกันเวท ห้าร้อยสาม แล้วก็ค่า เอช พี อีก สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่ะ เรียกว่าค่อนข้างถึกพอสมควรเลยนะ defense เกิน ห้าร้อย ทั้งคู่ แล้วก็มีเลือดอีก สี่หมื่น ต่อไปค่า ZDP ในนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยที่มี rank bonus อะเราก็จะได้ ที พี บวกขึ้นมาอีก สิบ เนาะ กลายเป็น สามสิบเอ็ด ส่วนลดการใช้ ที พี จะมีอยู่ หนึ่ง อ่า ค่าความแม่นยำครับ ยี่สิบแปด แล้วก็ค่าดูดเลือดอีก แปด หน่วย ต่อไปมาดูกันที่สกิล ยูบี้ Rose Destruction ทำ damage กายภาพระดับใหญ่ใส่ศัตรูข้างหน้าทุกตัวที่อยู่ในขอบเขต แล้วก็ทำให้ติดคำสาป แต่ว่าถ้าในตอนที่ใช้สกิลนี้เป้าหมายติดคำสาปอยู่ก่อนแล้ว จะเปลี่ยนมาเป็นทำให้ติดคำสาปแบบร้ายแรงแทน ซึ่งจะทำ damage ต่อวิได้แรงมากขึ้น อ่ะ damage แบบเป็นหมู่ครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย หรือคิดเป็น สองจุดสองห้า เท่าของพลังโจมตี แล้วถ้าศัตรูติดคำสาปอยู่ก่อนแล้ว จะเปลี่ยนมาเป็นทำให้ติดคำสาปแบบร้ายแรงแทน ซึ่งจะทำ damage ได้ สองพันหก ต่อวิ อ่ะเราก็จะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งเลย อ่ะยกตัวอย่างเช่น ในวิแรกครับ จะโดนคำสาป สองพัน ใช่ไหม แล้วก็วิที่สอง damage จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันหกร้อย ส่วนวิที่สามก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันสามร้อย แบบนี้เป็นต้น อ่ะซึ่งคำสาปแบบร้ายแรงอ่ะจะอยู่ได้นานถึง สิบแปด วิเลย แต่ว่าถ้าในตอนที่ใช้สกิลเนี้ยศัตรูไม่ได้ติดคำสาปอยู่ก่อน ก็จะโดนแค่คำสาปแบบธรรมดาเท่านั้นนะ ที่จะทำ damage แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ต่อวิ แล้วก็จะอยู่ได้แค่ สิบสอง วิด้วย ไม่มีการแรงเพิ่มขึ้น ต่อไปสกิลที่หนึ่ง Rose Karute สกิลนี้จะเล็งเป้าไปหาศัตรูหนึ่งตัวที่มีเลือดเหลือน้อยที่สุด ทำ damage กายภาพระดับกลาง แล้วก็ลดพลังป้องกันกายภาพกับพลังป้องกันเวทลงเล็กน้อย จากนั้นจะทำให้ติดสถานะผูกมัด ที่เรียกว่า สองร้อยแปด damage แบบเป็นตัวเลขครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าสิบสี่ หรือคิดเป็นความแรงจะเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เท่าของพลังโจมตี แล้วก็จะลดเกราะได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วย ทั้งพลังป้องกันเวทแล้วก็พลังป้องกันกายภาพ อ่าแล้วก็ทำให้ติดสถานะผูกมัดครับ อีก สองจุดห้า วิ ต่อไปสกิลที่สอง Apoptosis Enhancer สกิลนี้จะทำให้ศัตรูข้างหน้าทุกตัวที่อยู่ในขอบเขตติดสถานะคำสาป อ่าแล้วก็ลดพลังป้องกันกายภาพกับพลังป้องกันเวทลงด้วยอีกเล็กน้อย โดย damage ของคำสาปอ่ะจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ต่อวิ แล้วก็จะลดเกราะได้อีก แปดสิบสี่ หน่วยนะ อ่าทั้งพลังป้องกันเวทแล้วก็พลังป้องกันกายภาพเลย ส่วนระยะเวลาอันนี้จะอยู่ได้ สิบสอง วิครับ เท่ากันทุก buff เลย ต่อไปมาดู pattern ของสกิล move แรกจะใช้สกิลหยุดทำให้ศัตรูหนึ่งตัวที่มีเลือดเหลือน้อยที่สุดอะติดผูกมัด ส่วน move ที่สองจะเป็นสกิลที่ทำให้ติดคำสาปแบบเป็นหมู่อ่ะพร้อมกับลดเกราะด้วย แล้วก็ในส่วนของ loop skill อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยเหมือนกัน คือจำนวนครั้งที่ใช้สกิลออกมาได้อะจะมีเยอะกว่าการโจมตีธรรมดาอีก loop วนกันอยู่ที่ เจ็ด action ครับ แต่ว่าออกสกิลได้ถึง สี่ ครั้งเลยนะ ใช้สกิลที่หนึ่ง สกิลที่สอง ได้อย่างละ สอง ครั้ง แล้วก็ที่เหลือจะเป็นการโจมตีธรรมดา
お注射しましょう。
ถ้างั้นต่อไปมาดูตัวอย่างการใช้งานในอารีนาเพราะว่ามิสึกิร่างนี้เป็นสายอารีนาเนาะ
おやすみなさい。
สมมุติว่าเจอทีมถึกครับ ทั้งเปโกะ โนโซมิ ชิซุรุ คุรุมิ แล้วก็ยูคาริ อ่ะที่เป็นตัวละครหกดาวทั้งหมด เรียกว่าหนาเต๋อครับทีมนี้ มาดูว่า damage ของมิสึกิร่างนี้จะไหวไหม อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ เพราะว่าทีมนี้อยู่ค่อนข้างโหดเหมือนกัน ก็คือมีฮิวกันทุกคนเลย แถมมีกลาง barrier ด้วยนะ มี regen เลือดต่อวิอีก
お姉さんの本領よ。神聖なる守護、セブンスヘブン。
みんなのお姉ちゃんよ。私が守るわ。サマーブライトフォース。全力エールよ。これで倒れる。ドラゴンズロア。
見せてごらんなさい。おやすみなさい。永遠に。お薬出すわね。
これで倒れる。ドラゴンズロア。手甘えていいんだよ。海の掃除よ。
อ่ะ เรียบร้อย
よっしゃー、勝ったです。
Damage report ครับ อืม เรียกว่าไม่ผิดหวังจริงๆ หกแสนสองเลยนะของมิสกิโอเอโดะ อิโนริยะ skill เผาไหม้ของ ยู บี ยังได้แค่แสนเดียวเท่านั้นเอง เสียดายนะที่อีกฝ่ายตายก่อน คือถ้าสู้นานกว่านี้อีกนิดนึง damage ของมิสกิน่าจะเกินหนึ่งล้านแน่นอนอะ อ่ะ ที่เห็นกันไปเมื่อกี้ก็แค่ในส่วนของความแรงของ ยู บี เท่านั้นนะ ยังมีอย่างอื่นที่เจ๋งกว่านี้อีก นั่นก็คือ skill ที่หนึ่งครับ ที่จะทำให้ศัตรูหนึ่งตัวที่มีเลือดเหลือน้อยที่สุด ติดสถานะผูกมัด หรือจะเรียกว่าโดน stun ก็ได้เหมือนกันเลย แต่ว่าด้วยความที่มิสกิอ่ะจะใช้ skill นี้ออกมาใน move แรก แล้วในตอนที่เริ่มต่อสู้อ่ะศัตรูทุกตัวก็จะมีเลือดเต็มหลอดกันหมดใช่ปะ แล้ว skill นี้จะเล็งเป้าไปหาใคร อ่ะ ผมว่าหลายคนก็น่าจะคิดออกละนะ โดยเฉพาะคนที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมาก่อน อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วแน่นอน คำตอบก็คือเล็งเป้าไปหาตัวที่อยู่ตำแหน่งที่สี่ครับ หลักการเดียวกันกับตอนที่ยูคาริ เจน ดี พี move แรกเลย เหมือนกับที่ทามากิปา stun อะถ้าไม่มีตัวละครไหนที่พลังโจมตีเวทสูงสุด ทามากิก็จะปามีดไปหาตัวที่อยู่ตำแหน่งที่สี่ อ่าหรือว่าถ้าใครจำกันได้ที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆในหอคอยดูน่าที่คุณจะโดนนานากะยิง ยู บี มาหาตัวที่ยืนอยู่ตำแหน่งที่สี่ก่อน นั่นแหละเหมือนกันเลย ซึ่งตรงนี้แหละที่เจ๋ง อย่างที่ผมเคยบอกประจำว่าในอารีนาการหยุดอีกฝ่ายใน move แรกถือว่าเป็นอะไรที่ได้เปรียบมาก เพราะว่าเราจะได้เปิดเกมก่อน โดยเฉพาะตัวของมิสกิอ่ะที่สามารถหยุดตัวของอีกฝ่ายตำแหน่งที่สี่ได้ใน move แรกอีก เลยถือว่าเป็นอะไรที่ส่งพลังมากๆ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะหยุดซาเลนซัมเมอร์
魔法の力で捜査開始。
แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายใส่วีมาเข้ามา แล้วเอาซาเลนไปไว้โซนหลังๆอ่ะ อย่างในทีมนี้ยังไงคุณก็หยุดไม่ได้ ต่อให้จะใช้คาสมิร่างแรก หรือว่าร่างสนวม หรือต่อจะให้เป็นยูกิก็หยุดไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าซาเลนไม่ได้ยืนอยู่ตำแหน่งที่สอง
推理及ばずか。
แต่ว่าถ้าเป็นมิสกิโอเอโดะเจอทีมเหมือนกันกับเมื่อกี้ครับ อ่ะ เรียบร้อย โดนจับมัดทันที ที่เหลือก็เสร็จเรา เพราะว่าซาเลนซัมเมอร์ที่ เจน ดี พี ไม่ได้ก็คือ
特別授業よ。
ไร้ประโยชน์ในอารีนา
ハートラブサイクロン。
いい感じね。これぞ究極の効率。ぶっ飛ばしてあげるわ。貫けボルテクスストリーム。
洗いざらい。
見せてごらんなさい。これが効きそうね。おやすみなさい。永遠に。
いい推理だね。ね。まさか。ほら、私が守るわ。サマーブライトフォース。任せてくれたまえ。クリミナルプリズン。全力エールよ。
診察費はきっちり払ってもらうわよ。
อ่ะ หรือจะใช้หยุดตัวที่ยูคาริ เจน ดี พี ให้ก็ได้ เพราะว่ายูคาริอ่ะมักจะ เจน ดี พี ให้กับตัวที่อยู่ตำแหน่งที่สี่ใช่ไหม แต่ว่าปกติถ้าเราไม่มีตัวหยุดอ่ะก็จะโดนเปิดก่อน แบบนี้ ถึงฝั่งเราจะมีซาเลนซัมเมอร์ แต่ยังไงก็จะช้ากว่ายูคาริอยู่ดี อ่ะยิ่งอีกฝ่ายเป็นทีมป้องกันอ่ะ ยังไงส่วนใหญ่ speed ก็จะเร็วกว่าเราอยู่แล้ว
いろんな意味で屈辱だね。
แต่ถ้าเป็นมิสกิครับ เราก็จะสามารถชิงหยุดอีกฝ่ายได้ก่อนนะ ทำให้ฝั่งเราได้เปิดก่อนนั่นเอง
ニポンレカーノグレーセンプヒデン奥義でニポンレカーノグレーセンプヒデン奥義でニポンレカーノグレーセンプ興味深い技。
診察。
มา ถ้างั้นก็มาเข้าช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลย ควรจะเปิดดีไหมสำหรับตู้นี้ตู้ของมิสึกิโอเอโดะ ในคลิปจัดอันดับความน่าเปิดที่ผมได้ทำไว้คราวก่อนน่ะ ผมให้อันดับของมิสึกิอยู่ที่อันดับที่แปดใช่ไหม แล้วก็ให้ tier list ครับอยู่ที่ระดับ เอส เอส Tier หรือก็คือตัวที่เราเรียกว่า must have คือตอนแรกผมก็ลังเลว่าระดับ เอส เอส Tier นี่มันจะสูงเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าพอมาลองหาตัวละครที่มีความสามารถคล้ายๆกันดูอย่าง อาร์ โอ อี หก ดาว ผมก็เลยถามกับตัวเองว่าถ้าเป็น อาร์ โอ อี หก ดาวอะ ผมจะให้ tier เท่าไหร่ คำตอบก็คือ เอส เอส Tier นะสำหรับสายอารีนา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมิสึกิโอเอโดะก็สมควรที่จะได้ เอส เอส Tier เหมือนกัน เอาจริงๆในเรื่องของความสามารถเนี่ยผมให้มิสึกิโอเอโดะเหนือกว่า อาร์ โอ อี หก ดาวซะอีกนะ ในแง่ของ ยู บี อันนี้มิสึกิก็แรงกว่า เพราะว่าคำสาปอะจะแรงขึ้นทุกๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวิ แถมอยู่ได้นานถึง สิบแปด วิเลย ส่วนพิษร้ายแรงของ อาร์ โอ อี ยู บี อ่ะจะอยู่ได้แค่ สิบสอง วิเท่านั้น แล้วก็ damage จะเป็นแบบค่าตายตัวด้วย ก็คือเพิ่มความแรงไม่ได้ อีกอย่าง skill พิษของ อาร์ โอ อี อ่ะถ้าทำ damage ไม่เข้า ก็จะทำให้ติดพิษไม่ได้ พอศัตรูไม่ติดพิษ การจะทำให้ติดพิษแบบร้ายแรงก็จะยากขึ้นไปอีก ส่วนตัวของมิสกิ อันนี้จะต่างกันครับ ตรงที่มิสกิมี skill ที่สองที่ทำให้ติดคำสาปแบบเป็นหมู่ ซึ่งจุดเด่นของ skill นี้ก็คือ skill นี้ไม่ทำ damage เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น skill ที่ไม่สามารถป้องกันได้นั่นเอง ถ้าโดน skill นี้เข้าไปครับ แล้วต่อด้วย ยู บี อ่ะ ยังไงก็ติดคำสาปร้ายแรงแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น มิสกิยังมี skill หยุดที่ใช้ออกมาใน move แรกได้อีก ใช้หยุดตัวที่ยืนอยู่ตำแหน่งที่สี่ได้อ่ะ ซึ่งจัดว่าเข้าขั้น โอ พี เลย เพราะว่ามีแค่มิสกิคนเดียวที่ทำแบบนี้ได้ อ่ะ แถมยังเป็น skill หยุดของสายกายภาพอีก ที่หาทางป้องกันยาก ต่างกับตัวหยุดสายเวทครับ ที่จะป้องกันง่ายกว่า ตัวหยุดสายเวทในอนาคตอ่ะจะมีตัวแก้ทางเข้ามาหลายตัวครับ อย่างในตัวอย่างนี้ที่ไม่ต้องใส่รีมาเข้ามาเลยนะ ทั้งคาซึมิร่างแรก ทั้งสนวม ง่อยกินหมดเลย damage เป็นศูนย์ skill หยุดใครไม่ได้เลยอ่ะ แต่ว่าตัวของมิสกิจะต่างกัน เพราะว่าเป็นสายกายภาพ skill หยุดของมิสกิคือแทบจะป้องกันไม่ได้เลย ป้องกันยากมาก แต่ว่าที่พูดถึงเนี่ย แค่ในกรณีของ skill หยุดที่ใช้ออกมาใน move แรกเท่านั้นนะ ใน move ต่อไปก็คือไม่เกี่ยว อ่ะเดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิดอีก นอกจากนั้นก็ยังมี skill ที่สามารถลดเกราะได้อีกถึงสอง skill ครับ มีทั้งลดเกราะเวท ลดเกราะกายภาพเลย ก็คือสามารถเล่นได้กับทุกทีม สามารถช่วยให้ skill ของเราอะเจาะ barrier ของอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ด้วยความที่มิสกิเป็นตัวละครแถวกลางครับ ทำให้เราสามารถจัดทีมเล่น combo ได้แบบหลากหลายมากๆ อ่ายกตัวอย่างเช่น เอามายืนขั้นตรงกลางนะ ให้ยูคาริอะ gen ดี พี ข้ามหัวไปให้ตัวอื่นก็ได้ หรือจะให้ยูคาริ gen ดี พี มาหามิสกิก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ก็อย่างที่ว่ามาทั้งหมดครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมให้มิสกิร่างนี้อยู่ในระดับ เอส เอส Tier เป็นตัวที่มีทั้งสุดยอด skill หยุดใน move แรก แล้วก็มีพลังในการฆ่าอีกฝ่ายได้ด้วยตัวคนเดียวอีก จากคำสาปที่เป็น damage แบบไม่คิดค่า defense เนาะ สามารถทะลุ defense ไปได้เลย ต่อให้อีกฝ่ายจะเป็นตัวละครที่ถึกแค่ไหนอะ อย่างเปโกะ อ่า คูกะ โนโซมิ ก็สามารถฆ่าได้ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นพวกตัวละครตัวบางๆ นี่โดน ยู บี ไปทีเดียวก็น็อกได้เลย เป็นตัวที่สามารถจัดทีมได้ combo ได้แบบหลากหลาย ในเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้ก็ยังเป็นตัวที่ใช้กันอยู่เลย สรุปก็คือเป็น meta ไปแบบยาวๆ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาย arena ก็ตัดสินใจเอาเลยก็แล้วกันนะ ว่าอยากจะได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับตัวคุณ อ่าด้วยความที่หลังจากนี้จะมีตู้เก่งๆต่อคิวกันเข้ามาอีก แถมมิสกิร่างเนี้ยก็ไม่ใช่ตัว limit ด้วยเนาะ อ่ามีโอกาสออกหลุด rate ได้จากตู้อื่นอยู่ ถ้าคุณดวงดีพอ อ่าแต่ว่าถ้าดวงไม่ดีก็ นั่นแหละ อ่ะยิ่งในอนาคตครับ กว่าที่ด่านฟาร์มเศษของมิสกิจะเข้าอ่ะ ก็ต้องรอไปอีก หนึ่ง ปีกับอีก สิบ เดือนเลย ก็คือนานมากๆ เกือบ สอง ปีอ่ะนะ ถ้าใครที่คิดว่าไม่อยากรอ ไม่อยากจะลุ้นดวง อยากจะเลือกเปิดตู้นี้ตอนนี้เลย ก็ได้ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ หรือว่าไม่ใช่สาย arena ก็สามารถข้ามตู้นี้ไปได้เลยนะ เก็บเพชรไปเปิดตู้อื่นจะดีกว่า มาตอนที่เหลือกัน ในส่วนของเซนโย ค่า stat ที่ได้ตอนเริ่มจะมีพลังโจมตีกายภาพ เก้าสิบ แล้วก็ค่า critical อีก สามสิบ ส่วนความสามารถของ skill ที่เปลี่ยนไป skill ที่หนึ่ง อ่า damage จะได้เพิ่มขึ้นจาก สองหมื่นเก้าสิบสี่ นะ กลายมาเป็น สี่หมื่นสี่ร้อยห้า แล้วก็จะลดเกราะได้เพิ่มขึ้นด้วยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่ะ กลายมาเป็นลดเกราะได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทั้งเกราะเวทแล้วก็เกราะกายภาพ แล้วก็จะได้ความสามารถใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วย ก็คือจะลดพลังโจมตีของเป้าหมายลงอีก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง อ่า ลดทั้งพลังโจมตีเวท แล้วก็พลังโจมตีกายภาพเลย ส่วนสถานะผูกมัด อ่ะ อันนี้ก็ได้ระยะเพิ่มขึ้นเหมือนกันครับ จากเดิมที่จะติด สองจุดห้า วิใช่ไหม กลายเป็นโดนมัด สามจุดห้า วิเลย ต่อไปการอัพแรงกับการนำของ สำหรับตัวของมิสกิร่างนี้จะเป็นสาย arena เนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถอัพสุดได้เลย แรง ยี่สิบสอง ครับ ตอนนี้ สาม ช่อง แต่ว่าอีกเดี๋ยวไม่ถึง เอ้ย ไม่ถึง สอง อาทิตย์ แผนที่ใหม่ก็จะเข้าเนาะ ก็จะทำช่องที่สี่ได้ เพราะฉะนั้นอัพขึ้นมาเป็นแรง ยี่สิบสอง ได้เลย สุดท้ายการอ่านเนื้อเรื่อง อ่า อันนี้สามารถอ่านได้หมดเลย ไม่มีปัญหานะ จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาให้กับมิสกิทุกร่าง เอาจริงๆ ตอนนี้ก็มีแค่สองร่างเท่านั้นเองเนาะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับการรีวิวตัวของ Mitsuki โอเอโดะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย